รับมาหรือขายเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เขา
พี่ดา พี่ดาจะขายกับคนที่ไหม
เอ่อคุณย่าเป็นคนทำค่ะ
พี่
ฮะ
คุณย่าเป็นคนทำก็เหมือนกับรับเขามาค่ะ
คุณย่าเป็นคนทำ
เหรอ
ใช่แล้วเราก็มาคิดเปอร์เซ็นต์
มีใส่แพ็คแล้วก็ มีใส่ ได้ไหม
อันนี้ป่ะเนี่ยหลอดอัน
เอา
ได้
นี้ไหม
เป็นแบบหูหิ้วไหมคะจะได้สะดวก
ไหมพี่นะพี่ดาโตขึ้นปีหน้า
ใช่ใช่เอาเอา
สูงขนาดนี้ก็สูงขึ้นขนาดนี้ก็ขายได้แล้ว
มา
เมื่อกี้ตาพอดีคนนึงมาเอาก่อนหนูเมื่อกี้เขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะ
ฮะ
แกบอกว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตังค์มาให้เยียบ
ยายอยู่มุมไหน
ใช่
เลยตอนนี้ยังไม่มาหนูไม่รู้จัก
วะ
เอา
จากว่าก็ได้เห็นแม่ยุ่นนี่ไหม
ไม่รู้จักเลย
ทางไหนเนาะ
ใครอ่ะ พ่ออยู่นู่น
กี่บาท
ร้อยสิบบาท
เอาใครวะ
อยู่นี่นานๆจะไม่เห็นรัฐบาลเลยเราหมดเลย
ล่ะกินข้าวกันยังล่ะกินข้าวกันยัง
ก็ เอามานิดเดียวเองค่ะก็กลัวว่าคนจะไม่เยอะก็เลยไม่ได้เอามาเยอะ
มา ไป ไปไปไปโชคดี
เพราะปกติก็มีห้าร้อยกว่า
อ๋อ
ตลอด ก็จะมีสองคันที่วิ่ง
เจ้าจะไปขายกับเขาไง ได้ฝึกฝนวิทยาอุดยุดอีกละเอ้ย
กว้าง
มาจากตรงเส้นตรง
ใจครับมาสาว ตามมือ ก็ไล่เจ้าหายเอาของสุดแสนแม่นนี่โอ้เจ้า บาตนาน้ำไฟเอา
แต่แบบว่า
วิ่งเลยเนี่ยตอนนี้
สัปเหร่อเด้อมื้อแลง
แล้วมาเลยยังอีก
หนัง
โอ้
หนังสัปเหร่อ
บาดพร้อมเด้อ ขายรวดเจ้า